งานตัว NB IoT นะครับ ส่งค่าขึ้นตัว Maggellan เรียบร้อยนะครับส่วนนี้เนี่ย มันจะเป็นค่าที่เราทำการ random นะครับ อันนี้จะเป็นตัว message ที่เราส่งขึ้นไปนะครับผมก็จะมีค่า pH DO temp turbidity นะครับผม แล้วอันนี้คือค่าที่ตัว Maggellan จะได้รับนะครับผม พอ Maggellan ได้รับเนี่ย มันก็จะทำการเอาค่าเนี่ยไปโชว์ที่ Dashboard นะครับผม อันนี้จะเป็นตัว Dashboard ที่เราทำไว้นะครับผม ก็จะมีค่า temp do pH turbidity อันนี้จะเป็นค่า random นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาโค้ดในส่วนของการอ่านค่าเซนเซอร์จริงๆเนี่ย แล้วเอาค่าเนี่ยมาใส่นะครับผม ก็ทีนี้อันนี้ส่งค่าขึ้นมาได้แล้วนะครับ แสดงได้แล้วก็จะอยู่ต่อไปก็คือจะเป็นส่วนของการทำ calibrate sensor แล้วเอาค่าจริงๆขึ้นมาแสดงที่ตัว Maggellan นะครับ ประมาณนี้ครับ